หลายคนถามว่าคลาสถ่ายรูปสอนอะไรบ้าง วันนี้คลิปนี้มีคำตอบค่ะ พี่ดานะคะ มาเรียนคลาสถ่ายรูปสินค้ากับแอนนะคะ เพราะว่าพี่ดาบอกว่ากำลังจะเปิดร้านกาแฟ แต่คือยังไม่รู้เลยว่าจะถ่ายรูปยังไงบ้าง คือปกติถ่ายแล้วมันไม่สวยเลย เลยอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วการถ่ายรูปจริงแล้วการจัด prop เนี่ยค่ะ ต้องทำยังไง แอนก็สอนตั้งแต่basic เลยนะคะ ว่าการจัดองค์ประกอบรูปควรเป็นยังไงบ้าง แล้วมุมมองในการถ่ายรูปเนี่ยมีมุมไหนบ้าง รวมถึงการจัดแสง การจัด prop การเลือกฉาก การใส่กราฟิกต่างๆนะและเรียนแบบเจอตัวนะคะ จะได้ทดลองถ่ายรูปสินค้าจริง ๆ ด้วยค่ะ ได้ลองเลือก prop เลือกฉากให้เข้ากับสินค้านะคะ คือแอนก็บอกพี่ดาว่าถ้ามีสินค้าที่อยากจะถ่ายอะค่ะ สามารถนำสินค้ามาได้ แต่เผอิญว่าเขายังไม่ได้ซื้อสินค้าที่แบบขายเลย ก็เลยแอนก็เลยเอาสินค้าที่มีนะคะ ให้ทดลองถ่าย คือพี่ดาไปแล้วว่าร้านกาแฟที่อยากเปิดอะค่ะ จะเป็นสไตล์แนวจีน modern แอนก็เลยให้ลองจัด prop แนวสไตล์จีน modern ดูนะคะ อันนี้ก็คือทดลองถ่ายตอนเวิร์กช็อปกันนะคะ แอนก็จะมีการแนะนำนะคะว่าเลือกสีเลือก prop ยังไง เลือกฉากยังไงนะคะ ให้มันเข้ากันกับตัวสินค้านะคะ แบบไหนโล่งไปแบบไหนเยอะเกินนะคะ แอนก็จะบอกแนะนำให้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ให้ทดลองถ่ายด้วยว่าจะถ่ายเป็นมุมไหนมุมข้างมุม 45 องศานั่นนู่นนี่นะคะ ก็จะมีสอนให้หมดเลยค่ะ หลังจากที่เราเวิร์กช็อปกันเสร็จแล้วเนี่ย แอนก็จะมีมาสอนต่อนะคะ ว่าการแต่งสีแต่งแสงเนี่ยหลังจากที่เราถ่ายรูปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ควรใช้แอปไหนนะคะ แอนสอนหมดเลย
เรียนวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ จากแบบเทคนิคแบบเล็กๆน้อยๆที่แบบเราไม่เคยรู้ว่า อันเนี้ยมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราแบบได้ลองทำได้ลองแบบเข้าไปดูรายละเอียดแบบซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาไปปรับใช้ได้
โอเคได้ค่ะ อีกคำถามหนึ่งค่ะว่าทำไมถึงเลือกมาเรียนกับแอนคะ
ได้ค่ะ อ๋อรู้สึกน่าจะถูกชะตามากกว่า รู้สึกได้ถึงแบบการ present หรืออะไรใน ad อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเพจก็รู้สึกว่าเออคนนี้แหละบางมันมีอะไรที่แบบเยอะกว่านี้พรีเมียมกว่านี้เยอะแต่แบบ
โอเค อืม
ถูกชะตาล้วนๆเลย
โอเคได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ